อืมน้ำลายแท้ตัวเนี่ย
อืม
อุ้ยข้อหอยมันบ่น่ะ <laughs>
มาสิพากิน
อืมอืม
หัดเพื่อนกินไข่ลูกเวียดนามครั้งแรกนะคะ
อืม
เนี่ยเธอเวลากินนะเธอต้องแบบ
เอานี่อ่ะอ่ะ
เคาะมันปอๆนั่นนี่บ่ต้องบ่ต้องใส่แล้วมือนี่
บ่ต้องบ่ต้องบ่อืม
เคาะก๊อกนี่
อืม
นี่ นี่ นี่
อืม อื
นี่อืม
ม
อย่างนี้นี่ แกะออกงี้นี่ ไว้
เอ้า
อันนี้เธอน่าจะกินง่ายอยู่
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นแบบเปียกๆแบบนี้นะ แล้วเราก็หูบอย่างนี้นะหูบนะ
อือหือหัวมันออกมาน้ำบ่
อือหือ ไข่เน่า
<laughs> พูดจริงหรือพูดเล่น
อ่ะ นี่ ครับเนี่ย
อืม
อืม โอ้โห มันมากเธอ
ตัวใดเลือกให้นะ
อ่ะเพื่อนลองตอกมึง
อืม
ตอกตอก
ตอกตรงกลาง
อืม
นี่
เออ
นี่
เออโซะโซะ
นี่ โซะโซะโอ้
เออ ไปเปิดเปิด
ว้ายกินแต่น้ำแตกอะ
น้ำแตกเลย
หนึ่งสองสาม
สูบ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 
นี่บ่
สูบเธอฟังนี่ฟังนี่สูบสูบ อืม
อืม
ไปไหน
นัว
<laughs> ว่าละตัว
นัว อืม
ใหญ่ไม่เธอที่สองเด้อ
อืม
นี่นะ แล้วก็เวลากินนะเธอ เราก็จะใช้แบบ
อืม
ไซส์ซ้อนแบบ นี่
อุ้ยอุ้ยยังมีน้ำอยู่
นะซดตัวอีกซดเออเออโอ้โอ้ปากใหญ่ข้างนะโอ้ย
อืมสิหมดก่อนแล้วล่ะ
ปานันปานันบาโสดขึ้นมาดูดดีแท้ นี่เราก็ใช้แบบนี้
อืม
นี่ อือหือ
ไออันขาวๆนะฉันบ่ค่อยมักปานใดมันแข็งแข็งบ่นี่
มันแข็ง
บ่
แข็งกับค่ายถิ่มอืมจุ่มอืมอืม
อันนี้จัง จุ่มเลยบ่อืม
อืม
อืม
อืม อืมคอลึกมากคุณแม่ ป๊าด ไหนบอกว่าโสดตัวกู
อืม
อืมอันขาวๆมันจะเหมือนไข่ขาวไง
อืม
แต่ว่ามันจะแบบแข็งกว่าหนึบกว่า อืม อันนี้คือแบบ
เจ้านี้ไม่แข็งเท่าไหร่
กำลังดี อืมไม่แข็ง
เพราะที่เคยซื้อตลาดน่ะมันแข็ง
อืม
ฉันก็เลยแกะกินแต่ไข่เหลือง อืม อืมอันนี้เคี้ยวได้นะจ๊ะ
ปกติเคี้ยวไม่ได้เหมือนอย่างกับหนังสติ๊กเลย
อืม
อืม เป็นไง
ค่ะ อืม อืม <laughs>
ขนาดว่าบ่หิว
บ่แบบเพิ่งสิไปต่อหรือพ่อสำนี
ไปต่อ
สู้ไป อืม
มันไม่ทุกอันหรอกนะ
อืม
บ่ได้ย่านน้ำอย่างดอกกูย่านน้ำตามบอกว่ามันเด่นได้เกาตากูเนี่ยโอ้
มันเด่นใส่ในตาอืมอืม
อืม
อืม
อืม อืมโอ้ย
เอ้ยน่ากูว่าแล้วอืม
ขอโทษ sorry sorry
อืม
โอ้ว้าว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 สด
โอ้ อืมน้ำลายแท้ตัวเนี่ย
อืม
อุ้ยข้อหอยมันบ่น่ะ
อ่ะอ่ะกินซะอยากกินบ่
<laughs> คอมันขาดครึ่ง
อืม
อืม
มึงรู้ไหมว่า
อืม
มันเป็นยาอายุทนะนะมึงคือแบบว่าตัวเนี้ยก็คือกินแล้วนะมันจะแบบเด้งดึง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 ผู้ชายกินมันจะเด้งดึงเด้งดึงเออ
อืม เด้งดึง เด้งดึงอย่างเงี้ยเด้งดึงเอาเหรอ เหรอแล้วผู้หญิงกินล่ะ
เด้งดึงคือกัน
เด้งดึง <laughs> เอากูลองกินมึงตุล่ะมื้อแรงกูปัดเลย
เออ
อืม
เออ
กินแต่มุงกัน อืมมันคือ
อือหือ สวยมาก
อืม
อือเอา
อืม
<laughs> บอสีโซ่ทั้งไข่ขาวมันออกตั้งแต่ไข่เลี้ยงไหม
อืม
สวยเหมือนกัน โซโซสิ นี่แล้วก็โปะไข่
อืม
อืม
อืมกินยังไงก็แซ่บ เอาอีกจากหน่วยกัน
คำเตือนอย่ากินเยอะนะห้ามกินเยอะเกินสี่ฟองมันจะเมา
ขอเซตน้ำตำหุ่งเอาก็ได้บ่เสี่ยงว่ะ
เมาแบบไหนพี่ตั้มเมาแบบไหน
มันจะวินอ่ะ มันจะวินเหมือนเรา
อืม
เราวินอ่ะ
อืม
พวกเคยวินป่ะสู
อืมสุบ่เคยวินสุบ่เคยเมาเหล้าบ่ เป็นเอาไดน้อลูกนี่
อืมอืมอืม
อืมคอขาดไปแล้วกูต้องสวดแม่นบ่ตัวนี้
อืมจบจบ
อืม
<laughs>
ได้อยู่ได้อยู่ ยากมากนั่นแหละ
ยังไงก็ ต้องไปกินเมื่อยๆเนาะมื้อนี้
อืม
กูเหมือนแต่ซูมาหรอล่ะ
ไว้กูพักเลิกกิน
เราเดิกตีด้วยวันนี้
เนาะ
ไหวเมื่อนะ
อืม
ไม่เก็บเอาค่ะก่อนเนี่ยมันติ
กูเลยว่าให้ก้อนเทนกินไม่งาน
เนาะ
หลาย มีคนมาบีบให้เขากินดีหมดเลย
อืม นั่งซอรอแสแลอยู่ตัว <laughs> บ่อยากเว้าหลาย
แต่พอกินเมนูก็กินเมนูเดียวติ
อืม
แปดเมนูเว้ย
อืม เหลือจังเมนูบัดนี้
ถ้าในเบิร์ดเดย์พี่ตั้ม
ขอบคุณเจ้า
อืมกับใส่กรอกแดง
อืม
ใจกวางแดง
ทอด
หาลูกสาวฉันได้บ่
หาห้องกัน
อืม
อืม อืม
กับปุนเจ้าเสียงของ
หญิง ย่างไปอาบน้ำไหมแม่
โอเค
อืม
แม่แข่งใคร
แฟนใคร อืม
ไข่ตัวนี้ลืมบอกว่าของน้องแพทนะสวยมาก มาจากเพจกินกับแพทนะคะสวยมากๆอะไร
เปลือก เปลือกไข่
กระค่ายถิ่มไหม
ก็จะทำมันละเอียดละ อืมคือคุณคุณใช่ปะ
น้ำบอกหุ่ง
คลิปเมื่อกี้คลิปก่อนก็คือยังง่วงกิน
มันขมอ่ะ มึงว่ากินยาวอ่ะ
<laughs> เออ
ตำหุ่งแซ่บ
อืม
แต่ว่าเขากิน <coughs> เขากินอะไรแล้ว
อืม
อืม แต่ว่าเชื่อบ่ ว่า ตำกินบักหุ่งมาเนี่ยแบบคือตำปลาแดกของตำไปมันบ่โอเด้
อืม
ตำรสได้กับอยู่รสนั่น
อ่ะเมื่อนั้นพิมพิมพ์ใบดนก็ยัง
คือปลาร้า แมนปลาร้าก็คือยังไม่โอ
เดี๋ยวมากินอยู่นี่ อืม
คือตำได้หลายชั่วโมงมากตำไปหลายชั่วโมงยังบ่โออ่ะ
อืม
ปลาร้าตำนี่ ขอใหญ่เท่าแขนเอาไปเลย ห้าสิบเก้าบาท
อืม
ปกติขวดละเจ็ดสิบเก้า
แกงหน่อไม้เฮ็ดอ่อมเฮ็ดหยังก็แซ่บอืม
อืม แบบ
อย่าซีดแห้งตัวละอืม อืม
อืม พระอยากได้ไข่ก่อนเพชรน้องแพทเด้อ กินหลายบ่ได้พี่น้องค่ะครับ ตำเคยกินหรอกกูวิน
อืม แต่เมื่อกี้ก็กินหลายหน่วยแล้ว
ปกติไม่ได้กินไข่แล้ววินนะ คือกินมื้อนั้นกินประมาณเครื่องแผงวินเลย
มันกินอย่างไรปานนั้น
กูกินเพื่อนนี่แล้วกูมานั่งไลฟ์สดต่อเว้ย
อืม
คือ คนบางคนเขาก็อยากเห็นเราซดไง เราก็ซดให้ดูแต่ว่าน้ำมันจะนัวๆออกนัวๆแบบ
อืม อืมอืม
มันเวลาเขาซดแล้วมันออกนัวๆมันมัน
มันมันมันนัวๆหอมๆอ่อนๆเนาะอืม
มันไม่คาวนะใครที่เคยกินไข่เป็ดแล้วมันคาวแต่ว่าตั้มบอกเลยว่าตัวเนี้ยไม่คาวนะคะคือไข่ระยะที่สอง
อืม อืม
สนใจสั่งน้องเพชรได้เลยน้องแพทนะไปะเดี๋ยวไปกินตอนน้องที่ม่านถ่ากินอยู่บอกหลายคน
อืมเบิ่งหนังซอหลอแซแหลอยู่
พอกันคลิปหน้านะคะเด้อสวัสดีค่ะ